กดติดตามให้ด้วยนะครับอิเมโคปนานยอดสมันโตเตระสะสังขารดิเซสาธรรมมาอุดเดสังอาก迦ชันเตสันเจตนิกาสุกวิสัทไหอัญโยตระสุปินันตาสังขารดิเซโซ โยปะนภิกขุโอตินนวิปริโนเตนะจิเตนะมาตุกาเมนะสถิงกายสังสกังสมาปัจยาหตถกาหังวาเวไนกาหังวาอันย่ะตรัตวาอันงะตรัตวาอังกฤษสะปรามัสนาสังขาริเทโซ โยปนะพิโอตินนอวิปรินเตนนจิเตนะมาตุกามังดุทุลาหิวาจหิโอภาสิยยธาตัมยุวายุวติงเมทุนุปตันไงตาหิสังขานิเสโซโยปนะพิโอตินนอวิปรินเตนนจิเตนะมาตุกามัสสันติเกอัตากามปาริจริยายะวันองภาสิยะเอตระกังภะกินิปาริจริยานัง ยามาดิสังสิลวันตังเกรยานเนธมังบรหมาจาริงเอเตนะธรรมเณนะปริจริยติเมทุนูปัสังย่เตนะสังขานิเสโซโยปนาภิคุสันจริตังสมาปเจยะอิทิยาวาปริสมติงปุริสัตวะอิทิมติงจายตเนวาจารตเนวาอันตมโสตังขานิกายะปีสังขานิเสโซ ว <San> ัญญาติกายะปนัพพิกุณาโกฏวินการยะมาเนนะอัสสัมิกังอตุเธสังปมาณิกากาเรตบันตตริดังปมาณองเณขะโสตุวาทะสวิตัทธิโยสุภุตตาวิตัทธิยาติฏยังตตัณตราภิกุอภิเนตบาวัตตุเธสนายะเตหิภิกุหิวัตตุงเธเสตะบางอนารัมภังสปริกัมมะนังสารัมภเเจภิกุวัตตุทมิงอปริกัมเมสังวัญญาติกายะโกฏวินการะ ผีค no ู like, innocent, though, ่ว่าอนาผิเนยะวัตถุเดสนายะประมาณนองว่าอติกาเมยะสังขานิเซโซมหัลกัมปนาผกขูนาวิหารังการยะมานิัสสามิกังอัตุเดสังผีคู่อาผิเนตบาวัตถุเดสนายาเตหิผีคู่หิวัตุเดเซตะบางอนารมพังสปริกมะนังสารัมเพจผิกูุวัตถุทมิงอปริกมณนีมหัลกังวิหารังการยะผีคู่ว่าอนาผิเนยะวัตถุเดสนายะสังขานิเซโซ โยปนาภิกขุภิกุงรุตโธรสตออปติโตอมูลเกนอาปาราชิเกนธรรมเมนาอนุทังเสยาอเปวะนามนังอิมมะมะบรัชมาติยาจาวยันเตตโตอปรนาสมัยนาสมนุกาหิยามโนวาอาสมนุกาหิยามโนวาอมูลกันเจวะตังอธิกรานองโหติภิกขุจะโดสังปฏิทควาติสังขาดิเสโซ โยปนาเพิกุเพิกุงดุทโธโสอัปาติโตอันง่อพางิยัสสะอธิกรานสากินจิเดสัรเลสมตังอุปาดายปาราชิกนะธรรมินาอนุทังเสยาอเปวะนามนังอิมมมะบรหมาตริยาจาเวยันติ ตาโตอะเพรนัสมัยนาสมนุกาหิยะมโนวาอะสมนุกาหิยะมโนวาอันหงโยพังกิยันเจวะตังอธิกรานองโหติโกจิเดโซเลสมัตโตอุปาดินโนภิกขุจะโดสั่งปฏิทวาติสังขานิเสโซ โยปนะิกุสมกัสสาสังขัดสาเพดายะปรากเมยยเพดาณสังวัตนิกังวาอธิกรณองสมาดายะปะาหงยะติดไพยะโสภิกุภิกุหิเอวามัสวัตติโยมาอายะสมาสมกัสสาสังขัดสาเพดายะปรากะเม เพดนะสังวัตนิกังวาอธิกรณนสงมมาดายะปะไังยาอัตวาสีสเมตายสมมาสังเขนสมโกหิสังโฆสมุตตมมโนอวิวัตะมโนเอกุเดโซภาสุวิหารติติ เอวันจะโซภิกขุภิกขุหิวุจมาโนตเทวะปักกันน่ยาโซภิกขุภิกขุหิยาวะตติยังสมนุปาสิตาบโธตตาปัติยิิสตญายจยาวะตติยันเจสมนุปาสิยะมโนตังปัตติยิสจยะอิจเตตังกุสลงโนเจปัตติยิิสจยาตังขานิเตโซตัดเสวะโคปนาภิกขุซาภิกขุหุนติอนุวัตกาวักกะวัตกาเอโกวันดเววาตโยวาเตเอวังไม่ดยุง มาอายะสมันตเอตังผิกุ้งกินจีอวัจุธาธรรมวาเีเจโซผิกุวินิยะวาเีเจโซผิกุอัมหากันเจโซผิกุฉันดันจารุจินจาอานดายะโวหรติจานติโนภาสติอัมหากัมเปตังขมาติติ เตผีคู่ผีคู่หีเอวามาสุวัจนิยามาอายสมันโตเอวังอวัจุธานาเจโซผีคู่ธมวาดีนาเจโซผีคู่วินนยะวาดีมาอายสมันตานำปีสังขะเพโดรุจิธาสเมตายัสมันตานังสังเขนสมะโกหิสังโคสัมโมดมานโออวิวัดมาโอเอกุเดโซภาสุวิหารติติ เอวันจะเติผีคู่ผีคู่หิวุตจมานาตเทวะปะกันในยงเติผีคู่ผีคู่หิยาวาตติยังสมานุภาสิตาบาตตาปไตไนิสกายาญาวาตติยันเจสมานุภาสิยมานาตังปไตนิสจยุงอิจเตตังกุสลโนเจปไตนิสจยุงสังขาริเจโส ภิกขุปเนวรุปจาาติโกโหติอุเดสาปริยาปเนสุสิก้าปรสโสภิกขุหิสหาธรรมมีกังวุจมานุอัตานังอวัตนิยังกรโรติมามังอายสมันโตกินจิอวจุถากะริยานองวาปาปะกังวาอาหัมปายสมั่นเตนะกินจิว่าข้ามีกระิยานองวาปาปะกังวาวิรมะธายัสมั่นโตมมวจนาญาติ โทษผีคู่ผีคู่หีเอวัฏวัตจัณโยมาอายาสมะอัตานังอวัตจะนิยังอากาสิวัจจนิยะเมวะอายสมะอัตางกระโตูอายสมะปีผีคู่เวเดตูสหธรรมเมนะผีคู่ปีอายาสมันตังวัคันติสหธรรมเมนะเอวังสังวัฏฐาหิตัาภะกวาตปริสาจะดิดังอันหงาะมันเงะวัจจะเนนะอันหงาะมันเงอวุตวาปนีนาติ เอวันจะโซภิกขุภิกขุหิวุจุมาโนตเทวปักกันนนยะโซภิกขุภิกขุหิยาวาตติยังสมนุภาสิตาโบตตาปไตยนิสกญาญาวาตติยันเจสมนุภาสิยะมโนตังปไตไนสกจยาอิเจตังกุสลงโนเจปไตนนสัจยาสังขาดิเซโซ ภิกขุปเนวะอันเงาะตรังกามังวานิกะมังวาอุปนิสัยวิหารติกุลอดุสโกปาปะสมาจารนตสโคปาปะกาสมาจาราดิสันติเจวะสุยันติจักุลานิจัเตนะดุทวานิดิสันติเจวะสุยันติจัก โสภิค so, eh, ุภิคุหีเอวามัสวัตนิโยอานิสมาโคกุลุตุโกปาปัสมาจาโรอานิสมาโตโคปาปะกาสมาจาราดิสันติเจวะสุยันติจักุลานิจายสมาตานดุทวานิดิสันติเจวะสุยันติจั ปักกมตายสมอิมมหาอาวะสะอรันเตอิทาวาเสนาติเอวันจจโซผิคูผิคูหิบุจจาโนเตผิคูเอวังวเดยาฉันดะกามิโนเจผิคูโดสะกามิโนจจผิคูโมหะกามิโนเจผิคูพยะกามิโนจจผิคูตาดิสิกายอาปฏิยาเอกัจจังปะบาเจนติเอกัจจังนปะบาเจนติติ สสภิกขุภิกขุหิเอวัมัสวัตติโยมาอายะสมะเอวังอวจจานาจาภิกขุชันละกามิโนนาจาภิกขุโรสะกามิโนนาจาภิกขุโมหากามิโนนาจาภิกขุพยากามิโนอายะสมะโคกุลุดุสโกปาปะสมาจาโร อายสมะโตโคปาปกาสมาจาราดิสันติเจวสุยันติจักุลานิจายสมะตาดุทวานิดิสันติเจวสุยันติจาปกรรมตายสมัยมํมาอาวาสะอรันเตอิทาวาเสนาเต เอวันจจโซภิกขุภิกขุหิวุตจาโนตเทวปักกันเนียโซภิกขุภิกขุหิยาวาตะตียงสมนุปาสิตาโบตตาปตยิณิสกาญายาวาตเตียนเจสมนุปาสิยมโนตังปตยิณิสเจยาอิเจตังกุสลังโอเจปตยิณิสเจยาสังขาดิเซโซ อุดดิตวาโคอาญสมันโตเตระสะสังขาดิเซซาธรรมานวะปดขวะมาปฏิกาจตารโรยวาตติยกาเยสังผกคูอันหงโยตรังวาอันหงโยตรังวาอาปจิตวายวติหังจานังปัตติชาเดติ ตาวติหั่งเตนะิกขุณาอาการมาปริวัติบังปริบูธาปริวาเสนภิกขุณาอุตริงชาระตังิกขุมานตายปตัยปจิตบังกินเนาะมานโติกคุยะถาศิยาวีสติกะโนิกคุสังโฆตทาโซิกคุอเภตโบเอเกนะปีเจอุโนวีสติกะโนิกคุสังโฆตังิกคุอเภยะโซเจเพคุอนัภิโตเตเจิกคุกัลัยหิงยาอยังตถาสมาจิ ตถท่านยัสมันเตปุชามีกติถาปริสุทธารุติยมปิปุชามีกติถาปริสุทธาตติยมปิปุชามีกติถา,าปริสุทธาปริสุทธเถท่านยัสมันโตตัดสมาตุนหน่อยเอวะเมตังารยามิขอบพระคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามนะครับ